ฮุน เซน โพสต์เดือด บ้านสมเด็จถอนปริญญากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกการเมืองและสังคมไทยกัมพูชาอย่างกว้างขวาง เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ในสื่อไทยรัฐ ข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ประชาชนจำนวนมากต่างจับตามองและถกเถียงกันถึงผลกระทบและความหมายที่แท้จริงขององค์การตัดสินใจถอนปริญญากิตติมศักดิ์จากอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอย่างฮุน เซนการกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การไม่ยอมรับในตัวบุคคลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเมืองระหว่างประเทศอำนาจทางสังคมและการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นจากการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้มีมติให้ถอนปริญญากิตติมศักดิ์ที่เคยมอบให้กับฮุน เซนเมื่อหลายปีก่อนโดยให้เหตุผลว่าการกระทำของอดีตผู้นำกัมพูชามีความไม่เหมาะสม และสร้างความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงในภูมิภาคส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ และทำให้ภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอาจถูกตั้งคำถามต่อสาธารณะ ฮุน เซนซึ่งเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างมากในกัมพูชาและภูมิภาคอินโดจีน ได้ออกมาโพสต์แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว คำพูดที่เขาใช้มีลักษณะรุนแรงแสดงถึงความเดือดดาลและไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจดังกล่าว สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นคือการที่สังคมไทยและกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอยู่แล้วในแง่ประวัติศาสตร์ การเมืองและวัฒนธรรมปัญหาพรมแดนการทับซ้อนทางผลประโยชน์และความทรงจำในอดีตที่ไม่ราบรื่น ล้วนทำให้การตัดสินใจของมหาวิทยาลัยไทยสะท้อนถึงท่าทีเชิงสัญลักษณ์ที่มีนัยสำคัญต่อคนกัมพูชาด้วยเช่นกันการที่ผู้นำเก่าซึ่งยังคงมีอำนาจเบื้องหลังทางการเมืองในประเทศตนเองออกมาตอบโต้อย่างรุนแรง ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าสถานการณ์อาจลุกลามไปสู่การสร้างกระแสชาตินิยมและการโจมตีทางวาทกรรม ฮุน เซนเป็นผู้นำที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานในกัมพูชา มีทั้งผู้สนับสนุนและผู้ต่อต้านจำนวนมาก ผู้สนับสนุนมองว่าเขาเป็นผู้นำที่สร้างเสถียรภาพให้แก่ประเทศหลังยุคเขมรแดงขับเคลื่อนเศรษฐกิจและนำพากัมพูชาเข้าสู่การพัฒนา แต่ผู้ต่อต้านกลับเห็นว่าเขาคือผู้นำเผด็จการที่ใช้อำนาจปราบปรามฝ่ายค้านและจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน การถอนปริญญากิตติมศักดิ์ในครั้งนี้จึงมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าโลกภายนอกไม่ได้ยอมรับวิธีการปกครองที่เขาใช้อีกต่อไป และถือเป็นการกดดันทางจิตวิทยาในเชิงการเมือง เมื่อสื่อมวลชนไทยรายงานข่าวนี้ ประชาชนในสังคมออนไลน์ได้มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง บางส่วนสนับสนุนมหาวิทยาลัยที่กล้าตัดสินใจถอนปริญญา เพราะมองว่าเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศไทย และยืนหยัดในหลักการสิทธิมนุษยชน แต่ขณะเดียวกันก็มีผู้แสดงความกังวลว่าการกระทำดังกล่าวอาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นและอาจกระทบต่อการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยวในระยะยาว โพสต์ของฮุน เซนมีเนื้อหาที่แสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจและความรู้สึกถูกดูหมิ่นเกียรติ เขาอ้างว่าการตัดสินใจดังกล่าวสะท้อนถึงการเมืองภายในของไทยมากกว่าจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาโดยตรง และยังกล่าวหาว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของกัมพูชา การตอบโต้เช่นนี้ถูกตีความว่าอาจนำไปสู่การเคลื่อนไหวเชิงการทูตในอนาคต เพราะแม้ฮุน เซนจะก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองและสังคมอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะกับลูกชายที่ขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำแทน ในเชิงจิตวิทยาการเมืองเหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าปริญญากิตติมศักดิ์ไม่ใช่เพียงแค่กระดาษที่บันทึกเกียรติยศ แต่เป็นเครื่องมือเชิงสัญลักษณ์ที่สามารถใช้เพื่อสร้างหรือทำลายภาพลักษณ์ของบุคคลสาธารณะได้ เมื่อมหาวิทยาลัยตัดสินใจถอนปริญญา ก็เท่ากับเป็นการส่งสารไปถึงทั้งสังคมไทยและประชาคมโลกว่า บุคคลดังกล่าวไม่สมควรได้รับเกียรติในมิติทางวิชาการและศีลธรรมอีกต่อไป ซึ่งสำหรับผู้นำที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์เช่นฮุน เซนย่อมเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับ ผลที่ตามมาไม่ใช่เพียงการโต้เถียงในสื่อสังคมออนไลน์ แต่ยังมีผลต่อการรับรู้ของคนรุ่นใหม่ที่เฝ้ามองการเมืองในภูมิภาค พวกเขาเริ่มตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของผู้นำ การใช้ปริญญากิตติมศักดิ์เป็นเครื่องมือทางการเมือง และบทบาทของมหาวิทยาลัยไทยในเวทีนานาชาติ ประเด็นนี้ยังเปิดพื้นที่ให้เกิดการถกเถียงในระดับวิชาการและสื่อสารมวลชนว่าการถอนปริญญาเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ และควรใช้เกณฑ์ใดในการตัดสินใจ นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่าผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาอาจขยายวงกว้าง เพราะในอดีตทั้งสองประเทศเคยมีประเด็นขัดแย้งรุนแรงมาแล้ว เช่นกรณีเขาพระวิหารที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางทหาร และสร้างความบาดหมางระหว่างประชาชนทั้งสองฝั่ง การถอนปริญญาในครั้งนี้แม้จะเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์ แต่ก็สามารถถูกตีความไปสู่การเมืองระดับภูมิภาคได้ไม่ยาก นักวิชาการบางส่วนมองว่ามหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จ อาจต้องเผชิญกับแรงกดดันในอนาคต ทั้งจากฝ่ายการเมืองและจากผู้สนับสนุนฮุน เซนที่อาจมองว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการไม่ให้เกียรติประเทศเพื่อนบ้าน ขณะเดียวกันฝ่ายที่สนับสนุนการตัดสินใจก็มองว่านี่เป็นการยืนหยัดในความถูกต้อง และไม่ควรให้ผู้นำที่มีประวัติด้านสิทธิมนุษยชนที่น่าสงสัยได้รับเกียรติในสังคมไทย ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการใช้โซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ต่อสู้ทางวาทกรรม โพสต์ของฮุนเซนกลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ สะท้อนให้เห็นว่าผู้นำการเมืองสมัยใหม่ไม่อาจละเลยโลกดิจิทัลได้อีกต่อไป ทุกคำพูดทุกประโยคสามารถกลายเป็นเชื้อไฟที่สร้างกระแสทั้งบวกและลบได้ในเวลาอันสั้น ซึ่งเหตุการณ์นี้ยืนยันให้เห็นว่าการเมืองในยุคปัจจุบันผูกพันกับสื่อสังคมออนไลน์อย่างแนบแน่น ในด้านการทูตรัฐบาลไทยอาจต้องเผชิญกับแรงกดดันในการชี้แจงจุดยืน เพราะแม้การตัดสินใจจะเป็นของมหาวิทยาลัย แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ประเทศกัมพูชาจะมองว่าเป็นท่าทีของประเทศไทยโดยรวม นักวิเคราะห์บางส่วนเชื่อว่าเรื่องนี้อาจถูกนำไปเป็นข้ออ้างในการสร้างกระแสชาตินิยมภายในกัมพูชา เพื่อรวบรวมคะแนนนิยมให้กับพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับฮุนเซนและอาจทำให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตระหว่างสองประเทศต้องเผชิญความท้าทายใหม่ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการถอนปริญญากิตติมศักดิ์ไม่ใช่เพียงการตัดสินใจทางวิชาการ แต่มีผลทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่ลึกซึ้งกว่านั้นและสำหรับฮุนเซนซึ่งเคยเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งในภูมิภาค การถูกถอนเกียรติครั้งนี้ย่อมเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับและอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเผชิญหน้ารอบใหม่ในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในอนาคต เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นที่จับตามองว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด จะกลายเป็นเพียงประเด็นชั่วคราวที่ค่อยๆเงียบหายไปหรือจะเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์ที่ส่งผลต่อการเมืองและสังคมภูมิภาคในระยะยาว ประชาชนทั้งสองประเทศต่างรอคอยคำตอบ และโลกภายนอกก็กำลังเฝ้าดูด้วยความสนใจอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการเคลื่อนไหวของผู้นำเช่นฮุน เซนย่อมไม่ใช่เรื่อง